วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจริญพร ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน มีสติ รู้ตัว ที่กาย เป็นอันดับแรก เมื่อเรารู้ตัวที่กาย เดี๋ยวเขาจะค่อยๆรู้ลมหายใจเอง รู้ตัวที่กายอย่างไร ก็รู้ตัวว่านั่งอยู่รู้ว่านั่งอยู่ และตรงที่รู้ว่านั่งอยู่เนี่ยเห็นไหม รู้รู้ว่านั่งอยู่แล้วมีสติรู้สึกตัวถึงกายทุกส่วนเขามีการไหวการเคลื่อนการขยับ กล้ามเนื้อคลายตัวทุกอย่าง มือวางยังไง เท้าวางไงตัวตรง ไม่ตรงอย่างไรเดี๋ยวเขาค่อยๆปรับ เพราะนั้นเรามีสติรู้ตัวที่กายอันดับแรกก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆมีสติรู้ตัวมากขึ้นจะค่อยๆคลายเนื้อคลายตัวผ่อนคลายและตัวก็ตั้งตรง แล้วเราก็จะรู้ตัวที่กาย หยาบๆก่อน โดยเฉพาะรู้ตัวว่านั่งนั่งให้เต็มก้นเลยนะเต็มอาสนะ พอเต็มอาสนะปั๊บใจมันจะรวมเร็ว พอพอนั่งเต็มก้นเนี่ยนะ ใจมันจะรวมเข้าสู่ภายในได้เร็ว แต่ถ้าใครนั่งโยงโยงนั่งลอยๆก็ใจมันจะฟุ้งง่าย เพราะฉะนั้นนั่งเต็มก้น เหมือนอย่างที่พระเจ้า ได้ทรงบอกภิกษุว่า ภิกษุ เธอนั่งอยู่เห็นป่าไม้เบื้องหน้าเธอไหม เห็น แต่ขณะที่เธอนั่งเนี่ยนะ เธอทำความรู้สึกตัวถึงนั่งเต็มพื้นแผ่นดินเลยไหม เพราะนั้น เธอก็จะเหมือนกับว่าใจเราจะ เข้าสู่ความสงบความว่างได้อย่างรวดเร็ว พุทธเจ้าใช้คำว่าใจจะแล่นไปเลื่อมใสและก็ตั้งมั่น เพราะฉะนั้นตรงที่นั่งเต็มก้นเนี่ยนะจะทำให้ใจเรา ตั้งมั่นได้เร็ว จะมีความรู้สึกตัวสดชื่นเบิกบาน นั่งเต็มก้นแต่ด้วยความรู้สึกตัวที่กายผ่อนคลายผ่อนคลายทั้งร่างกายไหล่ ใบหน้าทุกส่วนของร่างกายผ่อนคลาย แล้วพอเรานั่งเต็มก้นไปไงเหมือนกับน้ำหนักตัวลงสู่ gravity มันจะทำให้รู้สึกตัวถึงยุบยิบยุบยิบตามส่วนต่างๆของร่างกาย ในรายละเอียดมากขึ้น เพราะร่างกายเรามีดินน้ำลมไฟมีการขยับเคลื่อนไหวคลายเนื้อคลายตัวของเส้นเอ็นกระดูกอะไรต่างๆเราจะเริ่มรู้สึกได้ว่ามันค่อยๆปรับ ปรับสมดุลแล้วทำให้รู้สึกเบาเบาเนื้อเบาตัว เพราะฉะนั้นตรงที่นั่งเต็มก้นเนี่ยจะทำให้มันผ่อนคลายได้ได้มากนะ และที่สำคัญพอเรารู้สึกตัว ทั่วพร้อมเมื่อก่อนเราบอกทั่วพร้อม จริงๆไม่ทั่วพร้อมหรอกเพราะ นั่งหยงๆนั่งลอยๆแล้วก็นั่งก้มหน้าดูลมหายใจเพราะฉะนั้นวันนี้เราอย่าเพิ่งก้มหน้าอย่าเพิ่งดูอะไรทั้งนั้นนะนั่งให้เต็มก้นก่อน พอนั่งเต็มก้มเราจะเริ่มรู้สึกร่างกายค่อยๆปรับเห็นไหม เรารู้สึกได้ไหมมีสติรู้สึกตัวได้ไหมร่างกายค่อยๆปรับ และเดี๋ยวเขารู้สึกอะไรเราก็รู้อันนั้นนะ เขาก็จะเริ่มรู้สึกถึงท้องเคลื่อนไหวพองยุบทรวงอกเคลื่อนไหวพองยุบคือ ร่างกายมันเป็นดินน้ำลมไฟอ่ะมันก็ค่อยๆปรับตัว พอนั่งเต็มก้นแล้วก็ตัวตรงมากขึ้นหลังตรงจากการที่เรานั่งเต็มก้นเนี่ยมันจะคลายเนื้อคลายตัวทำให้ตัวค่อยๆยืดตรงขึ้นมา ตอนนี้เขาเริ่มมีสติรู้ตัวที่กายมากขึ้น กายเขาหยาบหยาบกว่าลมหายใจเพราะนั้นอันดับแรกเขาจะรู้ที่กายก่อน แล้วเราก็ wait and see รอรอนิดนึง ให้รู้ตัวที่กายถึงการไหวการเคลื่อนขยับร่างกาย แล้วขณะเดียวกันก็ให้เห็นถึงการเคลื่อนการไหวขยับร่างกายให้มีเห็นด้วย เป็นการฝึกเห็นด้วยสติและสัมปชัญญะ พอมีเห็นมากขึ้นเนี่ย มันจะโล่งโปร่งเบาขึ้นมานะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เรานั่งแล้วเราไม่เห็นตัวเองไอ้ตัว วิญญาณธาตุหรือวิญญาณขันธ์หรือ consciousness aggregate มันโดนยึดอยู่ใน thought aggregate พอเรานั่งเต็มก้นผ่อนคลายตัวตรง วิญญาณขันธ์ มันก็เริ่มเป็นอิสระจาก สังขารขันธ์ สัญญาขันธ์ แล้วก็เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ คือเมื่อก่อนวิญญาณขันธ์เราเนี่ย มันโดนยึด หน่วงอยู่กับ หน่วงด้วยเวทนาสัญญาสังขาร เพราะฉะนั้นพอเรานั่งเต็มก้นเนี่ยวิญญาณขันธ์มันจะมารู้ที่กายมากขึ้น นะ หัวใจของการภาวนาก็คือ รู้ตื่นขึ้นมาอะไรรู้ตื่นวิญญาณ รู้ตื่นมาอยู่ที่กาย นะ แล้ววิญญาณก็คือจิตหรือใจเนี่ยมันจะอยู่เหนืออารมณ์ แล้วก็อยู่เหนือความคิด เพราะนั้นวันนี้เรานั่งเต็มก้นตัวตรงผ่อนคลาย รู้ตื่นของวิญญาณ ที่เมื่อก่อนไหลไปกับความคิดไหลไปกับอารมณ์เวทนาสัญญาต่างๆตอนนี้มันเริ่มมาอยู่ที่กายเหมือนกับเราหงายของคว่ำหงายขึ้นมามาอยู่ที่กาย พอเรารู้ตัวตรงที่นั่ง เต็มก้นผ่อนคลายตัวตรงหลังตรงแล้วรู้ตัวถึงน้ำหนักตัว รวมลงสู่ พื้นปฐพีทำให้เรารู้สึกนั่งแล้ว ใจเราว่างมากขึ้น ซึ่งพระเจ้า ใช้คำว่าจิตแล่นไปเลื่อมใสและตั้งมั่น นะ และในความที่ใจเรา ขยายโล่งโปร่งเบาจิตเลื่อมไปและเลื่อจิตแล่นไปเลื่อมใสและตั้งมั่นเนี่ยก็คือแสดงว่า consciousness ก็คือจิตเราเนี่ยมันเริ่มตื่นขึ้นมา เวลาตื่นขึ้นมามันจะตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยอากาศธาตุ space element consciousness element พอเราตื่นขึ้นมาด้วย space element คืออากาศธาตุเนี่ย มันจะเหมือนกับว่า ทุกอย่างอยู่ในอากาศธาตุหมดเลย นะ เมื่อก่อนอากาศธาตุเราไม่ตื่น เวลาเรา ดูอะไรก็ใช้ความคิดหมดเลย เวลาพิจารณาลมหายใจก็เป็นความคิด เพราะฉะนั้นก่อนที่จะหลับตาให้รู้สึกตัวตื่นของวิญญาณขันธ์ อ่ะวิญญาณวิญญาณขันธ์นั่นอ่ะตื่นมาเป็นอ่าวิญญาณธาตุไอตอนเป็นขันธ์เนี่ยมันเกาะเกี่ยวอยู่ด้วยเวทนาสัญญาสังขาร ตื่นขึ้นมาด้วยวิญญาณธาตุและ อากาศธาตุตรงที่รู้จัก ผ่อนคลาย ผ่อนคลายร่างกายที่จิตใจรู้ตัวทั่วพร้อม แต่ในความรู้ตัวทั่วพร้อมเราก็นั่งให้เต็มก้นน้ำหนักตัวลงสู่พื้นแผ่นดิน ตัวมันก็จะตรง แล้วมันจะเริ่ม สงบแล้วก็ตั้งมั่น และใน ความรับรู้ของเรามันเหมือนเรารับรู้อยู่ในอากาศธาตุที่ ที่ ทุกอย่างมัน จะอยู่ในอากาศธาตุหมดเลย ลมหายใจก็เริ่มปรากฏพออากาศธาตุตื่นขึ้นมา ลมหายใจก็คือ วาโยธาตุไม่ใช่อากาศธาตุนะลมหายใจวาโยธาตุแต่มันไม่ได้รับรู้ได้แค่วาโยธาตุมันรับรู้ได้ทั้งดิน ปฐพีวาโย อาโปคือธาตุน้ำแล้วก็ เตโชคือธาตุไฟ เห็นไหม และเราพอเรารับรู้เราจะรับรู้ตามที่มันเป็น เพราะนั้นตอนนี้โยม เริ่มจากสติที่ฐานกาย อ่าเป็นอันดับแรกด้วยการนั่งตัวตรงหลังตรงนั่งเต็มก้นเนี่ยนะจะมีสติดีมากเลย สติจะรู้ตัว ทั่วพร้อมมาที่กายด้วยสัพพัญญะ แล้วก็จากรู้ตัวที่กายหยาบๆก็จะเริ่มรู้ตัวถึงลมหายใจ พอเริ่มรู้ตัวถึงลมหายใจแล้ว เราจะเริ่มรู้สึกได้ว่า มัน เริ่มรู้ตัวอยู่เนืองๆจน มีสติรู้ว่าตอนนี้กำลังหายใจเข้า หรือกำลังหายใจออก ตอนนี้มีสติให้ดี พอมีสัมปชัญญะรู้สึกตัวว่าหายใจก็ต้องมีสติให้ดี สติคือความระลึกรู้มันจะระลึกรู้รู้หรือรู้ว่า มันรู้เองรู้ว่า เพราะนั้นมีสติ รู้ว่าหายใจเข้ายาว รู้ว่าหายใจออกยาว เพราะนั้นตรงที่มีสติ ตอนแรกรู้ว่านั่งอยู่แต่ถ้าจะให้รู้ มาที่ลมหายใจเราก็ค่อยๆฝึกสติฐานกายจนสติมีกำลัง พอสติมีกำลังปั๊บเดี๋ยวมันจะรู้เอง รู้ว่าหายใจ ตอนแรกมันแค่รู้ว่าหายใจ เราก็ค่อยๆเพิ่มสติมีสติให้ดีแล้วมันก็จะรู้ว่าชัดขึ้น ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก หายใจออกหรือหายใจเข้า รู้ว่าเห็นว่ารู้ว่าก็จะมาพร้อมกับเห็นว่า ตอนนี้เราก็มีสติ รู้ว่าลมหายใจเข้าเป็นยังไง ลมหายใจออกเป็นยังไงอันนี้คือสติมัน เป็นความระลึกได้แล้วก็มันระลึกได้แล้วมันก็รู้ว่าลมหายใจเป็นยังไง พอมันรู้ว่าบ่อยๆแล้วมีสติต่อเนื่องมันก็จะ เห็นว่ารู้ว่าเห็นว่าหายใจเข้า ยาวหรือสั้นอย่างไรมันก็รู้ว่าเห็นว่าตามความเป็นจริง หายใจออกมันก็รู้ว่าเห็นว่าหายใจออก ยาวหรือสั้นยังไง แล้วออกสุดมันก็ รู้ว่า มัน ก็รู้ว่าออกสุดมันมีหยุดแล้วมันก็หายใจเข้าใหม่ หยุดนิดนึง แล้วเราก็รู้ว่ารู้ว่าเรารู้ทันไหม ตอนนี้ต้องเพิ่มสติมีสติ รู้ รู้ทัน รู้ทันว่าตอนนี้หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออก เพราะนั้นตอนเนี้ย เราก็ฝึก มีสติ รู้ว่านั่งอยู่ นั่งอยู่หายใจอยู่ ด้วยความ รู้สึกตัวทั่วพร้อมที่กายเป็นทั้งภายนอกภายใน ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเป็นนอกภายในก็จะทำให้ผ่อนคลาย ร่างกายผ่อนคลายจิตใจผ่อนคลายแล้วมันจะสดชื่นเหมือนกับ มีอากาศธาตุตื่นรู้ขึ้นมาพร้อมด้วยวิญญาณธาตุ แล้วตอนนี้ก่อนหลับตาเราก็หัดให้มันมีสติรู้สึกตัวให้ดี จนเป็น เห็นว่า รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีเห็นว่า หรือ เห็นเองนั่นน่ะรู้ว่าเห็นว่า กำลังหายใจเข้า รู้ว่าเห็นว่า กำลังหายใจออก รู้ว่าเห็นว่า ตรงที่รู้ว่าเห็นว่า เราก็จะ เกิดการเห็น เห็นร่างกายที่หายใจเนี่ย มันเกิดดับ หรือบางทีเห็นไปที่ความคิดเกิดดับ หรือบางทีเห็น ไปในทั้งห้าขันธ์เลย ร่างกายเกิดดับก็มีเคลื่อนมีไหวก็คือรูปขันธ์ความคิดเกิดดับก็คือสังขารขันธ์ เพราะฉะนั้นพอมีรู้ว่ามันมีเห็นว่า รู้ว่าเห็นว่าหรือรู้ ว่าเห็นว่าแล้วก็เห็นตามความเป็นจริง ทีนี้เราก็อยู่ตรงที่เห็นตามความเป็นจริงเราก็จะเห็น เบญจขันธ์หรือขันธ์ห้า มันเกิดดับ มันเบญจขันธ์หรือขันธ์ห้าก็คืออันแรกคือรูปขันธ์ อันที่สองเวทนาขันธ์อันที่สามสัญญาขันธ์ อันที่สี่สังขารขันธ์อันที่ห้าวิญญาณขันธ์ เพราะนั้นบางคนก็เห็นชัดที่รูปขันธ์ บางคนเห็นชัดที่สังขารขันธ์ เห็นอย่างไรเห็นอย่างนั้นโดยที่ไม่แทรกแซง แล้วเห็นอย่างไรเห็นอย่างนั้น เห็นเข้าใจ รู้เข้าใจ พอเห็นแล้วให้มีมันจะมีความเข้าใจในตัวเห็นบ่อยๆจะมีความเข้าใจในตัวเนี่ยแหละก็คือพิจารณา ด้วยเห็นเข้าใจ รู้เข้าใจ รู้เข้าใจเห็นเข้าใจมันก็จะทำให้รู้ว่าเห็นว่า พัฒนาไปเป็นเห็นด้วยญาณ เห็นด้วยญาณวิปัสสนาญาณ พอเห็นด้วยวิปัสสนาญาณมันก็จะเห็น อุทธัพพยญาณเกิดดับของ ขันธ์ห้า จนกระทั่ง มันเห็น เต็มรอบเลยเต็มรอบคือเราไม่ต้องรีบร้อนไป ไปญาณถัดไป เราเห็นอุทธัพพยญาณให้เต็มรอบเลย พอเต็มรอบแล้วเราก็จะ เห็น จำแนก ลงไปที่ขันธ์ห้าอะไร อะไรเป็นอะไรเคลื่อนไหวอย่างไรมันก็ลงไปที่ขันธ์ห้าหมดอะนะเราก็เห็นตามความเป็นจริงว่าโอ้ร่างกายนี่มันเป็นแค่ความเกิดดับของขันธ์ห้า เพราะนั้นมันเป็นทุกข์ มันตั้งอยู่ได้ไม่นานมันเป็นทุกข์แล้วก็ มันเกิดดับตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เราของของเรา เพราะนั้นตอนนี้เราก็พิจารณา ตรงที่มีรู้ว่าเห็นว่าพิจารณาได้เลย พิจารณาด้วยเห็นว่ามันไม่ได้พิจารณามาจากสมอง มันพิจารณามาจากเห็นว่าหรืออย่างน้อยก็พิจารณามาจากความรู้สึกตัว ที่ตื่นขึ้นมาจากการตัวตรงหลังตรงเพราะฉะนั้นตัวตรงหลังตรงแล้วก็นั่งเต็มปนเนี่ยสำคัญ แล้วก็ไม่ก้มหน้า แล้วก็ผ่อนคลายถ้าหลับตาก็ผ่อนคลายเยอะๆบนใบหน้า ผ่อนคลายเยอะๆบนไหล่ทั้งสองผ่อนคลายแล้วก็จะมีรู้ว่าเห็นว่า รู้เข้าใจเห็นเข้าใจ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่รู้ว่าเห็นว่า แล้วก็เกิดความเข้าใจรู้เข้าใจเห็นเข้าใจ ตรงนี้มันจะเริ่มเกิดวิปัสสนาญาณ เป็นการพิจารณาด้วยรู้ว่าเห็นว่าและรู้เข้าใจเห็นเข้าใจ มีศรัทธาให้ดี ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศรัทธาในการปฏิบัติของเรา ถึงพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่ง ที่สรณะอันประเสริฐของเรานะ ให้ทำในใจโดยแยบคายถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา แล้วก็พิจารณา แล้วก็จะพิจารณา เห็นตามความเป็นจริง ว่า นั่งอย่างไรหายใจอย่างไรและที่นั่งอยู่ก็ไม่เที่ยงเปลี่ยนไปอย่างไร ตอนนี้เราก็พิจารณาละพอมีเห็นว่า รู้ว่าเห็นว่ารู้เข้าใจเห็นเข้าใจ พิจารณา มันจะหันกลับมาที่เห็นขันธ์ห้าหนึ่งเนือง ถ้าบางทีรู้ว่าเห็นว่าลอยๆไม่พิจารณามันกลับไป เห็นสภาวะธรรมข้างนอกอีก ก็กลายเป็นเสียเวลา เพราะสภาวะธรรมข้างนอกเนี่ยมันปรุงแต่งมาจาก ขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีพิจารณาให้ดี พิจารณาด้วยสติและรู้สึกตัว ให้ดีด้วยใจไม่วอกแวก พิจารณาให้ดีหายใจเป็นยังไง ช่วงนี้ยังต้องพิจารณาลมหายใจต่อเนื่องนะ เพราะว่ายิ่งถ้าเราพิจารณาลมหายใจเราก็ รู้ว่ามันจะละเอียดขึ้นมันจะรู้ว่าแต่ละขณะแต่ละขณะลมเปลี่ยนแปลงไปยังไงหนักเบายังไง เพราะนั้นหลวงปู่กัสสปะจึงเน้นการพิจารณาลมหายใจ ไม่ใช่รู้สึกหายใจสบายๆเป็นเครื่องอยู่ แล้วก็พิจารณาเวทนาจิตหรือธรรม อันนี้มันก็พอได้อยู่แต่มันไม่มีกำลังนะหลวงปู่จะใช้คำว่าพิจารณาให้เต็มรอบ เพราะนั้นตอนนี้ พอรู้ว่านั่ง เราก็เห็นนั่ง เห็นนั่งแล้วก็เห็นด้วยความเข้าใจแล้วก็พิจารณา รูปนั่งของเรา ว่ากำลังนั่งกำลังหายใจ และสิ่งที่เราเห็นเกิดขึ้นก็คือเกิดดับ เกิดดับเปลี่ยนแปลง นะ แล้วเราก็พิจารณา พิจารณาตรงที่ด้วยกัน เห็นว่ารู้ว่าเห็นว่ามันก็ไม่ได้พิจารณาด้วยความคิดมันพิจารณาตรงที่รู้ตามความจริงเห็นตามความเป็นจริง และตอนนี้มันก็จะพิจารณา จากหยาบคือร่างกาย จนไปพิจารณาละเอียดที่ลมหายใจ มันจะเริ่มพิจารณาเห็นลมหายใจ ละเอียดปานนี้อย่างไรมันพิจารณา พิจารณา ตอนนี้พอเรารู้จักคำว่าพิจารณาด้วยรู้ว่าเห็นว่าเนี่ยโยมเห็นไหมว่าไม่ต้องหลับตาก็ได้ <laughs> ลืมตาแต่โยมรู้ว่านั่งไหม ถ้ารู้ว่านั่งมันก็เห็นว่านั่ง รู้ว่านั่งเห็นว่านั่ง แล้วก็รู้ว่านั่งอย่างไรขยับยังไงเคลื่อนไหวยังไงไอ้ตรงที่รู้ว่าเนี่ยคือสติมันระลึกรู้ ระลึกได้ระลึกรู้ แล้วมันรู้ว่ามันเกิดปัญญาขึ้นมาไอ้รู้ว่าเนี่ยมันมีปัญญา จนเป็นรู้เข้าใจเห็นเข้าใจ เพราะนั้นตรงที่เรานั่งเนี่ยนะก็อยู่กับสติคือความระลึก ระลึกได้ระลึกยังไง ก็รู้ว่าอะไรเป็นไปอะไรเกิดขึ้นอะไรตั้งอยู่อะไรดับไป ก็คือมีสติแล้วมันมีรู้ว่า <laughs> มีสติให้ดี รู้ว่ามันก็จะรู้ละเอียดขึ้นไปที่ ลมหายใจ มีสติให้ดี มันก็จะรู้ว่า ทั้งกายนั่งยังไง กายมีอาการทุกส่วนพองและลมหายใจก็หายใจเข้าไป พอพอหายใจเข้าสุดมันมีหยุดนิดนึงแล้วมันก็ร่างกายทุกส่วนก็ยุบหายใจก็ออก ฉะนั้นหัดรู้ว่าเห็นว่าแล้วก็เห็นเห็นว่าบ่อยๆจนกระทั่ง มันเกิดการเห็นด้วย ด้วยด้วยวิปัสสนาญาณ จะรู้ได้ไงว่าเห็นด้วยวิปัสสนาญาณ เราจะเห็นได้ว่าเวลาเห็น เห็นด้วยวิปัสสนาญาณเนี่ยมันจะเห็น บางคนก็เห็นความเกิดดับของ ความคิดนึกเขาเรียกว่าสังขารขันธ์ แต่จริงๆมันก็จะเห็นกายไปด้วยเพราะ รูปนามมันสัมพันธ์กันเพราะนั้นเราก็จะเห็นตามความจริงนั่งยังไงแล้วก็มีคิดก็รู้ไม่มีคิดก็รู้นะ เพราะนั้นเราไม่ใช่ไปพยายามไม่คิด คิดก็รู้ไม่คิดก็รู้ทั้งทั้งรู้ทั้งเห็น เห็นแล้วก็ไม่ไปแนบไม่ไปแทรกแซง มีสติให้ดีนั่งอยู่รู้ว่านั่งอยู่เพราะนั้นตอนนี้ลืมตาเราจะได้รู้จักว่า ในที่ทำงานเราเราก็นั่งทำงานใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่านั่งทำงานเรามีแต่ใจจดใจจ่อนั่ง เพ่งไปที่งานของเรา ทำให้เราเครียดนะ เป็นสมาธิเงินสมาธิแบบเครียด เพราะนั้น ขณะที่นั่งทำงานก็รู้ว่าทำงานแล้วนั่งให้เต็มก้น สำคัญนั่งเต็มก้น grounded with Mother Earth เลยยิ่งดีเลย ใจมันจะขยายอากาศธาตุมันจะตื่นได้ง่าย มันจะโล่งมาเลยถ้าใจเราเป็นหนึ่งกับปัจจุบันตรงที่นั่งอยู่รู้ว่านั่งอยู่วงเล็บเต็มก้นด้วย ยืนอยู่ก็รู้ว่ายืนอยู่แบบแนบเท้าเลยเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่สัมผัสชาร์จทุกส่วนเลย เพราะนั้นสติความระลึกได้มันจะเกิดขึ้นมันมีมีความรู้สึกตัวชัดตรงที่สัมผัส สัมผัสตรงนั่งเรารู้สึกไหม แล้วก็นอกจากสัมผัสนั่งเราสัมผัสตรงที่มือวางยังไงรู้สึกไหม กายตั้งตัวยังไงรู้สึกไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปทุกส่วนเลยไม่ใช่รู้สึกตัวทั่วพร้อมเข้าๆสบายๆแล้วก็นั่งเคลิ้มหลับ <laughs> นะรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปทุกส่วนเลยตั้งแต่ท่านั่งอิริยาบถนั่งนั่งเต็มก้นไม่เต็มก้นอย่างไรพอเต็มก้นปั๊บตัวตรงเพราะฉะนั้นพิจารณา พิจารณาไปพร้อมกันเลยไม่ต้อง ไม่ต้องมีสติแล้วไปพิจารณาทีหลัง มีสติรู้ว่านั่งนั่งอย่างไรก็พิจารณาเลย พอพิจารณามันก็จะเริ่มรู้ไปถึงนั่งแล้ว มีลมหายใจอย่างไร ยิ่งพิจารณาเราก็จะเห็นกายทั้งเป็นร่างกายและกายที่เป็นลมหายใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้ รู้ว่าเห็นว่านั่งอยู่ หายใจอยู่แล้วเราก็พิจารณาเลย นะไม่ใช่แค่รู้สึกหายใจ เป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรม อ่าอันนั้นก็ได้อยู่สำหรับในชีวิตประจำวันนะ อ่าแต่ในขณะที่เราฝึกปฏิบัติด้วยการนั่งแล้วก็ รู้สึกตัวว่านั่งอยู่ก็ให้มันมีพลังมากหน่อย รู้สึกตัว นั่งอยู่หายใจอยู่จนกระทั่ง รู้สึกตัวว่าหายใจเข้าก็มีรู้ว่าตื่นขึ้นมา อ่ารู้สึกตัวว่าหายใจออกก็มีรู้ว่าตื่นขึ้นมาเห็นว่าตื่นขึ้นมา เพราะนั้นตอนนี้สติที่แปลว่าระลึกได้และระลึกรู้ บางทีเอ๊ะระลึกยังไงก็รู้สึกตัวจนกระทั่งมันรู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าเนี่ยรู้ว่าขยับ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 ตัวตรงตัวตึง กล้ามเนื้อคลายตัวมันรู้ว่าหรือ อะไรเรียกว่าระลึกสติมันเป็นความระลึกได้ขึ้นมาจนมันมีรู้ว่า <laughs> เห็นว่า แล้วถ้าเราจะนั่งหลับตาเราก็เพิ่มความรู้สึกตัวบนใบหน้า ให้มากๆหน่อยให้ผ่อนคลาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนทั้งไหล่ทั้งท้ายทอยตรงที่รู้ว่านั่งตอนนี้มันเริ่มละเอียดอะสงบมันสงบแล้วมันเริ่มละเอียดเริ่มรู้ว่า ขณะนั่งนี้หายใจเข้าหรือหายใจออก แล้วก็จะเห็นด้วยรู้ว่า ไม่ต้องเห็นด้วยความคิด ด้วยด้วยนึกด้วยคิด เห็นด้วยรู้ว่าเห็นอย่างไรเห็นอย่างนั้นเห็นด้วยรู้ว่าก็จะเกิดเห็นว่าเกิดเห็นว่าจะเกิดเห็น ด้วยญาณนะหรือวิปัสสนาญาณเบื้องต้น ตอนนี้ก็ให้เต็มรอบ อ่าอย่ารีบร้อนว่าจะต้องไปดูเวทนาดูจิต พิจารณากายให้มันเต็มรอบ กายเต็มรอบก็คือกายมีทั้งส่วนกายลมหายใจ และกายคือร่างกายนี้ แล้วก็นั่งให้เป็นที่สบายตัวตรงหลังตรงและเต็มก้น เราจะรู้รู้สึกได้ว่ามันมี consciousness ที่มีกำลัง แล้วเราก็มีสติให้ดี มันก็จะเริ่มรู้ว่านั่งไม่เพียงแต่นั่ง ขณะนั่งมันมีหายใจมันจะมีรู้ว่าหายใจเข้า รู้ว่าหายใจออก เพราะนั้นทุกท่านก็เห็นไหมว่าตอนเนี้ยสติเราดีมากขึ้นดีมากขึ้น เรื่องต้นมีสติรู้ว่านั่ง มันก็สติก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่พอรู้ว่านั่ง ก็รู้ว่านั่งและกำลังหายใจ ไอ้ที่สติระลึกได้ทั้งนั่งและหายใจและระลึกได้แม้กระทั่งลมหายใจละเอียดคือสติที่เป็นธรรมชาติเขาเรียกว่าสติระลึกได้ และผลของการที่สติเป็นธรรมชาติและระลึกได้ก็จะเกิดรู้ว่า รู้ว่าเห็นว่า มันจะเกิดสัมปชัญญะ ในพระไตรปิฎกจึงใช้คำว่าหายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาว จะออกก่อนเข้าก่อนไม่เป็นไรสำคัญมีรู้ว่าไหม ในพระไตรปิฎกก็จะใช้คำว่าหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าท่านจะพูดออกก่อนแต่จริงๆแล้วไม่เป็นไร นะเราอย่าไป สงสัย สำคัญคือมีรู้ว่าไหมจะออกก่อนหรือเข้าก่อนสำคัญ ออกแล้วมีรู้ว่าไหม เข้าแล้วมีรู้ว่าไหม เพราะนั้นตอนนี้เราลอง มีสติโยกกายทีหนึ่ง นั่งตัวตรงหลังตรงแล้วก็มีสติ ยิ่งถ้าจะหลับตาก็ให้มีสติที่ใบหน้าเบิกบานหลับตาได้ทั้งนั้น แล้วก็มีสติที่ไหล่ทั้งสองตัวตรงหลังตรง แล้วมันจะมีสติ อันเป็นธรรมชาติแล้วแลอยู่มันเหมือนมีอะไรแลเห็นเรากำลังนั่ง นั่งแล้วก็กำลัง หายใจเข้า หรือกำลังหายใจออกตอนนี้มันจะมีทั้งรู้ว่าเห็นว่ารู้ว่าเห็นว่า หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก แล้วมันจะเห็นระหว่างสุดเข้ากับสุดออกมันมีหยุดนิดนึงตรงนั้นจะทำให้เราเข้าสู่เอกคตาจิตที่รวมเป็นหนึ่ง เป็นเอกคตาจิต แต่เราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรไม่ต้องอยาก เราฝึกสติของเราให้ต่อเนื่อง อันจะเป็นฐานของสมาธิเพราะนั้นสัมมาสติจึงข้อจึงเป็นข้อที่ เจ็ดในมรรคมีองค์แปด แล้วก็ตามด้วยสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่น